ข่าวเด็ด789 2แผล 25 เข็ม เจริญสุขบุญลนามวยไทย ถึงจะแพ้แตกโฟวินมอรัตนบัณฑิตในยกที่ 3 ไปแบบน่าเสียดาย โดยมีแผล 2 แผล ลงไม้แพทย์สนามเย็บไปถึง 25 เข็ม ด้าน FC แห่ให้กำลังใจกันอย่างล้นหลาม ชกแบบนี้ถึงแพ้แต่ก็ได้ใจแฟนมวย ขอให้หายไวๆครับ มีโอกาสอยากแก้มือสู่ฮกวงในแข็งสุดที่เคยเจอ เพชรสังวาล ส.สมานกาเมนเผยหลังแพ้เจ้าอินทรีเกียรติเจริญชัยไอดอลของตัวเองว่า ลูกผู้ชายไม่มีอะไรแก้ตัวแต่อยากแก้มือ ร่างกายไม่ค่อยสมบูรณ์เป็นหวัดนิดหน่อย เพิ่งไปฉีดยาแก้ไข้มา พี่เขาเก่งแข็งแรงและก็เก๋าเสียดายยก2ไม่ได้นับ แต่ผมฟันศอกโดน พี่เขาวงในแข็งที่สุดเท่าที่ผมเคยเจอมา น้ำหนัก 122 ปอนด์ไม่มีปัญหา ฝากขอโทษทุกคนครับ ผมทำเต็มที่ทำดีที่สุดแล้ว มีโอกาสอยากแก้มือพิกัดเดิมก็ได้ ประธานกรรมการเทคนิคสนามมวยช่อง7สีลาออก รองศาสตราจารย์ดร.ธาวุฒิปลื้มสำราญประธานกรรมการเทคนิคสนามมวยช่อง7สียื่นหนังสือกับนายปริวัติเศรษฐบุตรนายสนามมวยช่อง7สีเพื่อขอลาออกจากการทำหน้าที่กรรมการเทคนิคสนามมวยเมื่อวันที่ 31 กรกฎาคม 2565 โดยมีผลทันที ฉมวกทองขอแรงใจไฟอำลาสังเวียน ฉมวกทองไฟเตอร์ muaythai พร้อมที่จะขึ้นดวลกับธีรเดช ช.5 พยัคฆ์ในการชกศึกมวยมันวันศุกร์วันที่ 5 สิงหาคมนี้ณเวทีมวยนานาชาติรังสิตซึ่งเป็นการชกไฟอำลาชีวิตการชกมวยของตนเอง ขอให้แฟนมวยช่วยติดตามและเป็นกำลังใจกันมากๆ รับรองจะไม่สร้างความผิดหวังให้อย่างแน่นอน ช่อง 2 for You 24 และเพจมวยเด็ด789 ถ่ายทอดสดตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไป ไม่อยากพลาดมวยเด็ดมวยดังและข่าวสารในวงการมวยง่ายๆ เพียงกดถูกใจและกดติดตามตั้งค่าเป็นเห็นโพสต์ก่อน เพียงเท่านี้คุณก็จะไม่พลาดข่าวสารในวงการมวยอย่างแน่นอน